สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ มั่นมากพี่รูเบน อโมริมลั่นไม่สนอันดับในลีก เน้นพัฒนาการของทีม รูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยตนไม่เคยดูอันดับตารางในลีกของทัพปีศาจแดงเลย โดยให้เหตุผลต้องการโฟกัสเรื่องการพัฒนาศักยภาพของทีมมากกว่าอันดับของสโมสรในฤดูกาลนี้ แมนยูนะครับทำผลงานย่ำแย่อย่างน่าใจหายตั้งแต่ตอนที่เอริกเทนฮากคุมบังเหียนจนมาถึงมือของอาโมริม โดยสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้พวกเขามีแค่ ยี่สิบเก้า คะแนนจากการลงเล่น ยี่สิบสาม นัด รั้งอันดับ สิบสอง ในเวลานี้ครับ อาโมริมซึ่งเตรียมนำลูกทีมพบกับ เอฟ ซี เอส บี สโมสรจากโรมาเนียในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดสุดท้ายวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคมนี้ครับ เปิดใจว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่เราต้องดูอันดับในตารางลีกตอนนี้ เพราะเราไม่ได้เป็นจ่าฝูง ผมโฟกัสกับทีมที่ผมกำลังทำ และสิ่งที่เราต้องการพัฒนากุญแจสำคัญก็คือความคิดและแนวทางที่ชัดเจน แม้อยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากก็ตาม บางทีเราก็มีความรู้สึกโกรธและผิดหวังมากๆ แต่เราไม่ได้สูญเสียความเชื่อมั่นในทิศทางของสโมสร เรารู้ว่าเราจะไปที่ไหน แน่นอนว่าแฟนบอลยังคงให้การหนุนหลังเรา แม้ผลการแข่งขันจะเลวร้าย แต่เราแสดงให้เห็นว่าเรากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง กุนซือชาวโปรตุเกสระบุครับ ทุกท่านคิดเห็นไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์พูดคุยเข้ามาครับ ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากกันไปเนี่ยขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับ ดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้ครับ แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ